สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พาเพื่อนๆ จริงๆมาซ้ำที่เดิมผมเคยทำคลิปแล้ว แต่ มาธุระแถวนี้พอดี ที่นี่ก็คือตลาดลงเลหาด300ยอด มาถือว่าพาเพื่อนๆมาอัปเดตแล้วกันนะฮะ เราเข้ามาก็ ช่วงนี้แดดไม่แรงด้วยฮะ สบายๆอากาศ ก็ถือโอกาสพาเพื่อนๆมาอัปเดตตลาดลงเลที่หาด300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ บริการนักท่องเที่ยวด้วยรถ ATV เลยฮะ ตรงนี้ชั่วโมงละ500บาทครึ่งชั่วโมง300นั่งได้2คน ตรงนี้ก็เป็นเกาะนมสาว ที่มีนักท่องเที่ยวมาใช้บริการของรถ ATV 500 บาทครับ ต่อชั่วโมงและครึ่งชั่วโมง300บาท เนี่ยรถ ATV โอ้โห คนเช่ากันเยอะเลยแล้วบรรยากาศดูวิวทิวทัศน์สวยเลยฮะ รู้สึกว่าผมเคยทำคลิปตรงนี้2หนแล้วนะฮะแต่ก็ ครั้งหนึ่งก็ตรงกับวันเสาร์ที่นี่เปิดเฉพาะวันเสาร์นะฮะ ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นแบบตรงเนี้ย เราจะเห็นเหมือนผู้หญิงนอน หงายหน้าขึ้นแล้วตรงนู้นก็เป็นนม เขาเรียกนางนอน เนี่ยถ้าดูดีๆฮะเห็นคางตรงนู้นนมแล้วตรงนี้เป็นหน้าเป็นตาอยู่แถวเนี้ยนะฮะจินตนาการได้เลยนะครับเพื่อนๆนะตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ขายของกันเต็มเลยฮะ นักท่องเที่ยวมาหาของกิน ที่นี่เปิดเย็นๆเนี่ยประมาณสัก 4-5 โมงเย็นก็ปิดน่าจะประมาณ 3 ทุ่ม แล้วดูบรรยากาศโดยรอบของตลาดลงเลก็ถือว่าเป็นตลาดแห่งหนึ่งที่ น่ามาเดินนะฮะถ้าใครมาธุระแถวหาด300ยอดแถวประจวบแถวกุยบุรี มาพักผ่อนหาของกินขี่รถ ATV ชมวิวทิวทัศน์ สวยๆงามๆที่หาด300ยอดได้เลยฮะ อากาศดีๆด้วยฮะวันนี้ เดี๋ยวคนมาเช่ารถ ATV กันเยอะเลยนะฮะ สบายๆเนี่ยโอ้คนขี่กันเต็มเลยฮะ พาเพื่อนๆมาอัปเดตมาชมบรรยากาศของเกาะนมสาว นะฮะตรงนี้เกาะนมสาว จะเหมือนนมสาวหรือเปล่าต้องจินตนาการกันดูนะครับ เนี่ยบรรยากาศโดยรอบของ มีพวกสกูตเตอร์ มีเรือประมงด้วยฮะ เนี่ยนักท่องเที่ยวมาตั้งเป็นแบบเก้าอี้หาเครื่องดื่ม เย็นๆพร้อมทั้งเดินจับจ่ายใช้สอย อาหารเป็นกับแกล้มเป็นอาหารมื้อเย็นกันนะครับ ที่นี่จะได้รับการสนับสนุนโดยนายกเทศมนตรี ที่หาด300ยอดเนี่ยนะฮะก็เลยเกิดเป็นตลาดลงเล เปิดโอกาสให้ชาวบ้าน ได้มาขายสินค้าหารายได้ กับวิวทิวทัศน์ที่สวยงามด้วยนะครับ เนี่ยบรรยากาศโดยรอบของตลาดลงเลแล้วก็ เกาะนมสาว เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูอาหาร ที่ตลาดลงเลนะครับ เนี่ยนักท่องเที่ยวมานั่งเป็นเก้าอี้แคมป์ หาอะไรกินกัน มีเวทีดนตรีด้วยนะ น่าจะมีเป็นแบบ กับแก้มเนี่ยตรงนี้เขียนไส้ย่างคอหมูย่าง มีปิ้งย่าง ควันขโมงเลยฮะ มีนักท่องเที่ยวมา ตั้งเก้าอี้แคมป์รับประทานอาหารกัน เสื้อผ้าด้วยฮะ หมูกรอบเจอร้านหมูกรอบส่วนใหญ่อย่างที่ว่าเป็นอาหารเย็นเป็นกับแก้ม เนี่ยอันนี้หมูกรอบ Crispy Pork by Lucky Cafe โอ้บรรยากาศสวยเลย นี่หมูกรอบ หมูกรอบ ขนุน ห่อหมกทะเลย่าง ข้าวเกรียบปากหม้อไอติม เนี่ยคนซื้อจากตรงนี้ปุ๊บก็ไปนั่งกินตรงนู้นต่อได้เลยฮะริมทะเล เต้าหู้ทอด โรตีสายไหม
บีบีบอกไม่เอาไม่เอานี่หมึกย่างไม่มีไข่
เจ้านี่ขายดีเลยฮะหมึกย่างน้ำจิ้มซีฟู้ด ให้หมึกย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดขายดีเลยฮะ <laughs> ขนม ตรงนี้จะมีอาหารเยอะเลยนะฮะ ทั้งอาหารซูชิ ญี่ปุ่นย่างไฟ ไข่นกกระทา ไข่หมึกห่อใบตอง นี่อะไรเนี่ยหอยนางรม หอยแมงภู่ เนี่ยดูบรรยากาศของนักท่องเที่ยวมาหาของกิน กุ้งอบวุ้นเส้น ยำ
ข้าวอะไรกันได้นะคะข้าวผัด
ข้าวผัดปู
จ๋า ใครเติมมันด้วยไหมคะอะไรกันได้นะคะ
หอยแซ่บ ยำหอยนางรมชุดละ100ขนุน ข้าวเหนียว แมลงทอดเนี่ยเต็มเลยแมลงตั๊กแตนรถด่วน เหนียวมะม่วงไก่ทอด เนี่ยอาหารเต็มเลยนะฮะ เผื่อเพื่อนๆมาเที่ยวทางนี้ เมื่อกี้มองไกลๆตรงนู้นมีหมูหันด้วยฮะ เนี่ยอยู่ประมาณสัก50-60 ล้านโดยประมาณ ถือว่าเป็นคลิปซ้ำที่พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ ตลาดลงเล หาด300ยอด เห็นนักท่องเที่ยวซื้อก็มานั่งริมชายหาด เป็นที่หนึ่งที่แนะนำเพื่อนๆมาเที่ยว พร้อมทั้งมาหาของกินพักผ่อนวันหยุด เอาละครับเพื่อนๆครับเป็นคลิปสั้นๆพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ตลาดลงเลหาด300ยอดอีกครั้งหนึ่งนะฮะถือว่าเป็นการอัปเดต ก็ขออนุญาตเพื่อนๆปิดคลิปเลยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ